เมนูประจำบ้านอีกหนึ่งหม้อทำทีไรก็หมดตลอด
กะหล่ำปลีตุ๋นหมูสามชั้นไปดูขั้นตอนการทำค่ะ
เริ่มจากเตรียมเห็ดหอมและฟองเต้าหู้แบบแห้ง
ใช้กรรไกรตัดให้พอดีชามที่จะแช่น้ำแล้วเอาไปล้างน้ำก๊อกสัก
น้ำ
หนึ่งถึงสอง ครั้งให้สะอาด
เห็ดหอมก็ทำเหมือนกันแล้วแช่ด้วยน้ำสะอาดพักไว้
ใช้จานหรือชามช่วยทับฟองเต้าหู้ไว้ให้จมน้ำกะหล่ำปลีสำหรับตุ๋นเราจะเลือกหัวที่แน่นๆหนักๆแกะใบเสียข้างนอกทิ้งไป
น้ำ ใช้มีดฝานส่วนดำๆที่หัวออก
กะหล่ำหัวใหญ่นี้เราจะหั่นแบ่งสี่ส่วนเสร็จแล้วเตรียมไปแช่น้ำส้มสายชูผสมน้ำ
เพื่อลดสารตกค้างเวลาทานสะอาดมั่นใจ
ระหว่างนี้ไปเตรียมหมูสามชั้นชิ้นนี้ประมาณเจ็ดแนะนำให้เข้าช่องแข็งไว้สักหนึ่งชั่วโมงก่อนนำมาหั่นจะหั่นง่าย
ขีด เราเลาะหนังออกแต่ใครชอบทานเก็บไว้ได้
เสร็จแล้วหั่นหนาประมาณหนึ่งเซนชิ้นที่มีไขมันหนาหน่อยเราจะหั่นแยกไว้จะมีส่วนที่เป็นไขมันล้วนส่วนเนื้อติดมันและส่วนที่เป็นเนื้อล้วนจากนั้นไปล้างกะหล่ำใช้น้ำไหลผ่านทีละใบ
เสด็จ
น้ำแล้วผึ่งลมไว้ให้แห้งค่ะใช้กรรไกรตัดฟองเต้าหู้ให้ยาวเป็นท่อนประมาณ สามถึงสี่ นิ้วแล้วบีบน้ำเห็ดหอมบีบน้ำแล้วตัดก้านออกเราใช้ทั้งชิ้นไม่หั่นตอนเสิร์ฟจะดูสวยน่าทานมาปรุงซอสกันค่ะเราใช้น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำปลาอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะพริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันชิมรสดูได้รสที่ถูกใจดูขั้นตอนในครัวต่อค่ะเปิดแก๊สไฟกลางหม้อร้อนได้ที่ใส่น้ำมันสำหรับทอดประมาณครึ่งใส่หมูส่วนที่เป็นมันล้วนลงไปเจียวใช้ตะหลิวช่วยเขี่ยไม่ให้ติดก้นหม้อสักพักใส่ส่วนที่เป็นเนื้อติดมันตามลงไปได้สักพักค่อยใส่หมูที่เป็นเนื้อล้วนลงไปหลังวิธีนี้จะทำให้หมูสุกสีสวยเท่าๆใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนเจียวไปเรื่อยๆเราใช้เวลาประมาณ
แล้ว ออก มัน โต๊ะ ไปแล้ว ขวด ใช้ก่อน ทอดได้ เจียวไป วิสุด ใช้กัน
สิบสองถึงสิบห้า นาทีหมูสีเหลืองสวยถ่ายใส่หม้ออีกใบหนึ่งใส่ซอสที่เมื่อกี้เตรียมไว้และน้ำสะอาดประมาณหนึ่งลิตร
พอ ให้ตัก แล้วหนึ่ง ปิดฝาใช้ไฟกลางตุ๋นต่ออีกสิบนาที ระหว่างนี้ไปเตรียมกะหล่ำ
ค่อยๆหย่อนกะหล่ำลงไปทอดในน้ำมันไปตุ๋นผักจะได้ไม่เละทอดให้ผิวใบเกรียมๆสีน้ำตาลนิดๆ
เวลา ทอด แล้วตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักไว้
ใส่เห็ดหอมและฟองเต้าหู้ลงไปผัดต่อพอเห็ดผิวตึงๆตักขึ้นตอนนี้หมูที่ตุ๋นไว้นุ่มกำลังดีค่อยๆเรียงกะหล่ำทีละชิ้นลงไปในหม้อช้อนเห็ดหอมและฟองเต้าหู้ไว้บนสุดปิดฝาแล้วตุ๋นด้วยไฟแรงอีกสิบนาทีครบห้านาทีแรกมะเขือเทศพริกเหลืองพริกชี้ฟ้าลงไปตุ๋นอันนี้เพื่อให้สีสวยและมีรสเปรี้ยวเผ็ดเล็กๆปิดฝาตุ๋นจนครบสิบนาทีแล้วปิดแก๊สเสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ
ค่อย พอครบ ใส่ แดง เห็นหม้อใหญ่แบบนี้กินสองวันก็หมดแล้วใจลองไปทำค่ะ
ใครสน